สองความเข้าใจผิดเกี่ยวกับวิตามินซี หลายคนถามผมมาเยอะเลยว่าเอ๊ะวิตามินซีเนี่ยทำให้เกิดนิ่วได้ไหมผมก็เลยไปอ่านงานวิจัยดูแล้วก็มาสรุปให้ฟังง่ายครับข้อที่หนึ่งนะครับที่เข้าใจผิดก็คือการกินวิตามินซีไม่ได้กระตุ้นให้เกิดนิ่วนะครับไม่งั้นจะเกิดอะไรขึ้นนะครับร่างกายของเราเนี่ยต้องการวิตามินซีอย่างน้อยหกร้อยมิลลิกรัมเพื่อป้องกันเลือดออกตามไรฟันต้องการ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัมเพื่อควบคุมความมันบนใบหน้าป้องกันอนุมูลอิสระลดโอกาสการเกิดไข้หวัดต่างๆดังนั้นยังไงร่างกายต้องกินวิตามินซีต่อชีวิตเพราะวิตามินซีต้องการทุกวันแถมวิตามินซีเนี่ยละลายในน้ำจึงถูกขับออกจากร่างกายยังไงวิตามินซีคุณต้องทานทุกวันครับเพียงแต่ว่าวิตามินซีที่กระตุ้นให้เกิดนิ่วส่วนใหญ่เนี่ยจากงานวิจัยพบว่าอ่ะอาจจะเป็นวิตามินซีที่สังเคราะห์ก็คือวิตามินซีที่ไม่ได้สกัดจากธรรมชาติหรืออีกประเด็นหนึ่งคือกินเกิน สองพัน มิลลิกรัมดังนั้นถ้าเราไปดูในงานวิจัยถ้าเรากินวิตามินซีเกินกว่า สองพัน มิลลิกรัมต่อวันอาจจะนะใช้คำว่าอาจจะเพราะมันไม่ได้เกิดกับทุกคนอาจจะกระตุ้นทำให้เกิดนิ่วได้ดังนั้นใครก็ตามที่ทานวิตามินซีวันละ สองพัน มิลลิกรัมด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับผมแนะนำให้ดื่มน้ำวันละ สองถึงสาม ลิตรเพื่อให้น้ำเนี่ยเข้าไปนะครับในการขับวิตามินซีส่วนเกินแล้วก็ไม่กระตุ้นนำให้เกิดออกซาเลตและนิ่วที่ไตนะครับอันนี้ข้อแรกนะเราจะได้บอกว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยการกินวิตามินซีไม่ได้หมายความว่าจะทำให้เกิดนิ่วทุกคนเกิดเฉพาะคนที่กินในปริมาณสูงเกิน สองพัน มิลลิกรัมเป็นส่วนใหญ่ ข้อที่สองนะครับที่คนมักจะเข้าใจผิดเยอะเลยก็คืออาหารเสริมวิตามินซีเหล่านี้ไม่สำคัญผมอยากจะบอกว่ามันไม่เชิงว่าไม่สำคัญมันขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการเท่าไหร่อย่างเช่นถ้าเกิดคุณต้องการป้องกันเลือดออกตามไรฟันวิตามินซีหนึ่งเม็ดหกสิบมิลลิกรัมเม็ดเล็กๆเพียงพอเลยแค่นั้นก็พอหรือคุณกินส้มหนึ่งลูกผลใหญ่มีวิตามินซีอยู่ประมาณเจ็ดสิบมิลลิกรัมอันนี้ก็เพียงพอแต่ลองนึกสภาพนะครับบางคนบอกว่าอยากกินวิตามินซีวันหนึ่งประมาณ หนึ่งพัน มิลลิกรัมเพื่อให้ผิวสวยกระตุ้นคอลลาเจนนะครับหรือว่าป้องกันไข้หวัดอะไรก็ตาม หนึ่งพัน มิลลิกรัมคุณลองหารดูนะครับถ้าส้มหนึ่งลูกมีวิตามินซีเจ็ดสิบมิลลิกรัมคุณต้องกินส้มทั้งหมดกี่ลูกถึงจะได้ หนึ่งพัน มิลลิกรัมคุณต้องนึกภาพนี้ออกนะครับถ้าผมคำนวณง่ายส้มหนึ่งลูกเนี่ยมันจะมีน้ำตาลสามช้อนถ้าคุณกินส้มให้ได้สิบสี่ลูกคุณจะได้วิตามินซีประมาณ หนึ่งพัน มิลลิกรัมคุณจะได้น้ำตาลทั้งหมดสี่สิบสองช้อนหมายความว่าถ้าเรากินส้มคุณจะได้ทั้งน้ำตาลและวิตามินซีไปพร้อมกันเลยดังนั้นเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายคนเนี่ยที่เขาบอกว่าเอ้ยเขาอยากกระตุ้นคอลลาเจนนะอยากหน้าใสนะอยากจะควบคุมความมันบนใบหน้าอยากจะป้องกันไข้หวัดแต่เขาไม่อยากได้น้ำตาลจากส้มเขาจะทำยังไงดีเขาก็ต้องเอาส้มเนี่ยครับไปสกัดเอาน้ำตาลเอาน้ำออกแล้วเหลือแต่วิตามินซีอย่างเดียวนะครับแล้วเอาวิตามินซีนั้นบรรจุเป็นเม็ดแล้วก็กลายเป็นอาหารเสริมดังนั้นอย่างที่ผมบอกครับไม่ได้บอกว่าคลิปนี้แนะนำให้กินอาหารเสริมไม่ใช่นะครับแต่ผมอยากจะบอกว่าถ้าคุณต้องการหกสิบมิลลิกรัมต่อวันนะครับวิตามินซีจากส้มหนึ่งผลต่อวันเพียงพอแต่ถ้าคุณอยากได้วิตามินซีวันละ หนึ่งพัน มิลลิกรัม ส้ม สิบสี่ ลูกจะได้น้ำตาลเกินความจำเป็น ดังนั้นการที่จะกินส้มเพื่อให้ได้วิตามินซี หนึ่งพัน แต่ได้น้ำตาลเกินมันจะกลายเป็นข้อเสียอาจจะกระตุ้นเบาหวานทำให้อ้วนขึ้นอะไรต่างๆนานามากมายนะครับ ดังนั้นอาหารเสริมกินได้แต่กินที่สกัดจากธรรมชาติ และกินเท่าที่จำเป็นต่อร่างกายนะครับ รักทุกคนนะครับ ใครอยากดูว่าเอ๊ะผมทานวิตามินซียี่ห้อไหนนะครับ ผมบอกได้เลยว่าจริงๆผมก็ทานวนๆไปอะวิธีการง่ายๆคืออ่ะยี่ห้อนี้เป็นไบโอซีสกัดจากพืชผมกิน ยี่ห้อนี้เป็นวิตามินซีสังเคราะห์ผมไม่กิน ดังนั้นผมจะเน้นวิตามินซีที่เป็นกลุ่มของไบโอซีหรือว่าวิตามินซีที่สกัด เพื่อผมจะได้วิตามินซีจากธรรมชาติจริงๆ แต่อยู่ในรูปของเม็ด ซึ่งไม่มีน้ำตาลปลอมปนมาด้วยนะครับ รักทุกคนนะใครอยากดูตัวอย่างนะครับที่ผมใช้ที่คลินิกที่ผมกินอยู่ยี่ห้อเอาปัจจุบันแล้วกันก็พิมพ์คำว่าวิตามินนะครับแล้วก็เดี๋ยวหุ่นยนต์ผมนะครับก็จะส่งลิงก์ให้คุณก็ไปดูเป็นตัวอย่าง แล้วก็ไปดูว่าอ๋อสกัดจากนู้นจากนี้อย่างนี้นะ แล้วก็ไปดูเลียนแบบซิว่าร้านขายยายี่ห้อไหน มีวิตามินซีสกัดแบบนี้คุณก็สามารถซื้อกินได้ครับ มีวิตามินซีเยอะมากเลยครับ อย่างน้อยผมเห็นก็ สามสี่ ยี่ห้อและในประเทศไทยนะ ที่เป็นวิตามินซีสกัดจากธรรมชาติ กินก็กินจากธรรมชาติแบบนี้ครับ จะได้กินต่อเนื่องตลอดไปแล้วก็ปลอดภัยรักทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใน YouTube Facebook ไอ จี ที่ชื่อว่าหมอทีม Doctor Team แล้วก็ TikTok ที่ชื่อว่าหมอทีมทีวีครับ สวัสดีครับ